ชีวิตของแต่ละคนมันบ่คือกัน ย้อนความจนข้นแค้นมาแปลงค่าให้พาหมอง วิถีคองส่องบ่เห็นดังแม่นเวรเนาะเข็ญฮ้าย จั่งได้ย่างทางสายหมายทางซ้อนอยู่ไกลคอนนอนบ้านเพิ่น ไปสู้กับงานจนว่าผ่านถึง หวังแลกเงินค่าจ้างฝากทางบ้านได้ผ่านมือพี่น้องเอ้ย หวังเพียงคือได้ถือบ้างนี่ล่ะ บนความต่างทางความสุข บัดเพื่อคนทางบ้านเขาเจ้าพ้นทุกข์กะสุขในหัวใจผู้ข้าล่ะ นี่คือแนวหวังอ้าง นี่คือทางที่หวังก่อ ฮอดบางคราวหนาวจนว่าท้อ ยังพอยิ้มอยู่อิ่มข้างในอยู่เด้อ นี่ละ จั่งค่อยเอิ้นว่าชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าชีวิตลางเทื่อก็ลิขิตได้เด้ หากใจแกร่งบวกแฮงขับ ลางเทื่อมีกุศลบุญหากหนุนรับ นับว่างามตามควรแล้ว เฮาเกิดอยู่แนวแถวถิ่นบ้าน เรื่องสู้งานบ่ยันยอ สิได้หาเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ หาได้พอเนาะเก็บเมี้ยนสิเวียนโค้งดอกคืนทางบ้านพู้นแหล้ว อีแม่เอ้ย